ในเกม R.E.P.O. มอนต่างๆที่ปรากฏขึ้นมาในเกมนั้นล้วนต่างเป็นส่วนสำคัญของเกมที่ทำให้เราสนุกกับเกมครับ โดยในปัจจุบันในเกมนี้จะมีพวกปีศาจอยู่ประมาณ สิบเก้า ตัว โดยปีศาจต่างๆจะแบ่งออกเป็น สาม ระดับ ซึ่งในแต่ละระดับจะมีความอันตรายต่างกันไปครับ แต่ก็ไม่เชิงว่าระดับที่สูงกว่าจะอันตรายกว่านะ โดยปีศาจทุกระดับจะเรียงตามนี้ครับ ระดับที่หนึ่ง Peeper Shadow Child Xenome Apex Predator Spewer ระดับ สอง Rugrat Animal Upscream Chef Hidden Bolty Mentalist สาม Banker ระดับ สาม Headman Rope Huntsman Reaper Clown Trust และใช่ฮะ วันนี้ทุกคนอยู่กับรวมปีศาจทุกตัวในเกม R.E.P.O. ตัวที่ หนึ่ง เรามาเริ่มกันที่ monster ตัวแรกกันเลยนะฮะ เจ้าตัวแรกจะมีชื่อว่า Animal ครับ ลักษณะของมันจะมีขาทั้งหมด หก ขา และมีหน้าตาที่แปลกประหลาด แถมยังมีขนอีกด้วย ในการเคลื่อนไหวของมันจะเป็นแบบไร้ทิศทาง และวิ่งได้อย่างรวดเร็วครับ ทำให้เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยครับว่ามันจะวิ่งไปทิศทางอื่น หรือมันจะวิ่งมาหาเรา แต่การโจมตีของมันนั้นช้าเอามากๆเลยแหละครับ ทำให้เราสามารถหลบการโจมตีจากมันได้ง่ายๆ ถึงแม้มันจะดูไร้ประโยชน์ แต่เราก็ต้องระวังไม่ให้มันเข้าไปทำลายของที่เราหามาได้ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะสูญเสียมูลค่าไปได้อย่างง่ายดาย เพราะเจ้าตัวนี้เลยแหละครับ ใช่ฮะ สรุปหลักๆแล้วคือ เจ้านี่มีไว้ทำลายข้าวของของเรานั่นเอง ตัวที่สอง เรามาต่อกันที่ตัวที่สองเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือเจ้าลูกเป็ดสีเหลือง ที่พอเราพบมันเมื่อไหร่ ก็จะคอยวิ่งตามเราไม่ห่าง และคอยส่งเสียงกาบกาบ ซึ่งนั่นก็คือ Apex Predator ครับ โดยเจ้าตัวพวกนี้ถ้าเรามองดูดีๆ มันจะมีหน้าตาที่น่ารักมากเลยทีเดียวใช่ไหมเลยครับ แต่ถ้าหากว่ามันพบเราเมื่อไหร่ ก็จะคอยเดินตามพวกเรา เหมือนเห็นเราเป็นแม่เป็ดเลยแหละครับ แถมยังมีความอยากรู้อยากเห็นว่าเราทำอะไร มันก็จะตามมาดูด้วย และความอันตรายของมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเรายกของแล้วเผื่อทำของไปตกใส่ตัวของมัน จะทำให้มันคลั่งและแปลงร่างมาไล่กัดเราอย่างดุร้าย แถมมันยังสามารถบินได้อีกด้วย เรียกได้ว่าภาพน่ารักน่ารักเมื่อกี้ ในไม่กี่นาทีก่อนหายวับไปเลยแหละครับ ที่น่าสนใจก็คือชื่อของ Apex Predator ครับ ในทางนิเทศวิทยา Apex Predator จะมีความหมายว่าคือผู้ที่อยู่บนยอดสุดของห่วงโซ่อาหาร เป็นผู้ล่าที่ไม่มีศัตรูทางธรรมชาติครับ ซึ่งก็จะมีสิงโตหมาป่าและฉลาม แต่ทำไมในเกมนี้เจ้าเป็ดถึงได้เป็น Apex Predator ล่ะ เพราะเขาอาจจะต้องการสื่อว่าเจ้าเป็ดตัวเล็กๆในความเป็นจริงนั้นไร้พิษภัย แต่แท้จริงแล้วมันกลับซ่อนความน่ากลัว และฟันที่แหลมคม แถมยังก้าวร้าว มีความคล้ายกันกับผู้ล่านั่นเองครับ ตัวที่สาม เราไปกันต่อที่ monster ตัวที่สามนั่นก็คือ Banger ครับ โดยหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นหัวกะโหลกและมีระเบิดสีแดงอยู่สามลูก ปักอยู่ตรงด้านซ้ายของมัน และเจ้า Banger เป็น monster ที่ปรากฏตัวเป็นกลุ่มทีละสามตัวครับ พวกมันจะเดินเร่ร่อนไปทั่วอย่างไม่มีจุดหมาย แต่เมื่อไหร่ที่มันเห็นผู้เล่น หรือได้รับความเสียหาย พวกมันก็จะจุดชนวนระเบิด และพุ่งเข้าหาผู้เล่นที่อยู่ใกล้มันที่สุดครับ อันตรายมากๆเลย แต่เอาจริงๆผมว่าพวกมันก็น่ารักมากเลยนะ ตัวที่สี่ ต่อไปจะเป็น monster ตัวที่สี่ ที่ชื่อว่าโบตี้ครับ ซึ่งเจ้าโบตี้จะเป็นสัตว์ประหลาดที่มีขนาดใหญ่และปุกปุย การเคลื่อนที่ของมันจะเร็วปานกลางครับ และถ้าเมื่อไหร่ที่มันเห็นผู้เล่น มันมักจะส่งเสียงลั่นออกมา ให้ผู้เล่นถูกผลักออก แต่ก็จะไม่ทำให้ได้รับบาดเจ็บนะ นอกจากว่าเราจะกระเด็นไปโดนกำแพง หรือพวกสิ่งกีดขวาง ส่วนที่มาของชื่อโบตี้นั้นก็น่าจะมาจากโบไทสีแดงที่อยู่ตรงกลางตัวของมันนั่นเองครับ ตัวที่ ห้า ต่อไปเป็น monster ที่มีชื่อว่าคลาวครับ โดยเจ้าตัวนี้ถือว่ารับมือได้ค่อนข้างยากเลย เพราะมันจะเคลื่อนที่ได้เร็ว และเสียงดังมาก แถมมันสามารถโจมตีได้ด้วยเลเซอร์สีแดง หากเมื่อไหร่ที่มันพบผู้เล่น มันจะหัวเราะลั่นและยิงเลเซอร์ออกมาครับ ซึ่งหากใครหลบไม่ทันก็นัดเดียวจอด ขึ้นสวรรค์ทันทีเลย อีกทั้งมันยังสามารถเตะได้ด้วยนะ ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงชื่อว่าคลาว นั่นก็เป็นเพราะว่าท่าทางของมันที่ดูคล้ายกับตัวตลก เช่น มันจะส่งเสียงหัวเราะลั่นเมื่อได้เห็นผู้เล่น เรียกได้ว่าเป็นพฤติกรรมเดียวกันกับตัวตลกที่มันจะสร้างเสียงหัวเราะให้เรานั่นเองครับ ตัวที่ หก ตัวละครที่ หก ก็คือเชฟครับ ลักษณะของเชฟจะมีรูปร่างเป็นกบ การเคลื่อนไหวของมันจะหยุดนิ่งและกระโดดใส่ผู้เล่นที่เห็น พร้อมกับโบกมีดในมือไปมา ถึงมันจะดูป่าเถื่อน แต่ถ้าเกิดมันกระโดดแล้ว เกิดพลาดขึ้นมา ก็จะล้มหัวเข้ามาในทันทีเลยเลยครับ และผู้เล่นก็จะใช้จังหวะนี้ในการหลบหนีหรือโจมตีมันได้เลยครับ ตัวที่ เจ็ด ตัวต่อไปจะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าสร้างความน่ารำคาญให้กับเราเป็นอย่างมาก นั่นก็คือโนมครับ โดยลักษณะของโนมจะสวมหมวกสีแดงแหลม เสื้อคลุมสีน้ำเงิน และมีหนวดเคราสีขาว มันถูกสร้างมาจากเซรามิกครับ ซึ่งพวกโนมมันจะชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มตั้งแต่ หนึ่งถึงแปด ตัวเลยนะฮะ แล้วพวกมันจะโจมตีผู้เล่นพร้อมกันทีเดียว เพราะพลังโจมตีของพวกมันนั้นมีน้อยมาก แต่การกำจัดพวกโนมนั้นง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่เรากดค้างที่พวกมันและโยนไปที่ไหนสักที่ หรือเอาของมาฟาดพวกมัน เพียงเท่านี้ก็สามารถกำจัดพวกมันได้อย่างง่ายดายครับ และที่มาของชื่อโนม แน่นอนครับว่ามันมาจากนิทานพื้นบ้านของยุโรปครับ ซึ่งพวกเขาถูกมองว่าเป็นผู้พิทักษ์ธรรมชาติ มีนิสัยขี้อายและชอบหลีกเลี่ยงมนุษย์ แต่ในบางครั้งก็จะคอยให้ความช่วยเหลือกับมนุษย์เป็นอย่างดี ซึ่งรูปร่างก็มีรูปร่างเดียวกันกับเจ้าตัวนี้เลยแหละครับ เพียงแต่จะมีนิสัยดีกว่าเจ้าพวกนี้แน่ๆ ตัวที่ แปด ต่อไปจะเป็นตัวที่มีชื่อว่า Headman ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จะมีลักษณะคือเป็นหัวใหญ่ที่ลอยไปมา มันจะเล่ร่อนคอยตามผู้เล่น ตัวของ Headman มันจะไวต่อแสงมากๆ ถ้าเกิดเราเผลอเอาไฟฉายไปส่องที่มัน มันก็จะเกิดอาการคลั่งและมาทำร้ายเราทันทีครับ และวิธีที่เราจะหลบหนีได้ ถ้าเกิดเราเผลอไปสะกิดต่อมโมโหของมัน ก็คือเราจะต้องวิ่งหนีเข้ามุม และซ่อนตัวจากมัน เพียงเท่านี้มันก็จะเลิกสนใจเราแล้วแหละครับ ตัวที่ เก้า เรามาต่อกันที่ monster ที่ตามหาตัวได้ยากกันดีกว่า เขามีชื่อว่า Hidden นั่นเองครับ โดยเจ้าตัวนี้เรียกได้ว่าสังเกตได้ค่อนข้างยากมากเลยทีเดียว จะมีเพียงแค่กลุ่มควันสีดำและรอยเท้าจางๆ เพื่อบ่งบอกว่ามันอยู่แถวนี้ และถ้าหากมันสัมผัสโดนผู้เล่น มันจะส่งเสียงร้องดังลั่น และลากผู้เล่นด้วยความเร็วสูง ถึงมันจะไม่สร้างความอันตราย แต่ถ้าเกิดมันลากเราไปใกล้กับ monster ตัวอื่นๆที่มีความอันตรายมากกว่าแล้วก็ เตรียมตัวรอเพื่อนๆมากู้ซากเราได้เลยครับ ตัวที่ สิบ ต่อไปจะเป็นตัวละครที่ สิบ ครับ เขามีชื่อว่า Huntsman ครับ โดยลักษณะของเขาจะเป็นชายตาบอดที่ถือปืน แต่ถึงเขาจะตาบอด แต่ก็มีความสามารถในการได้ยินที่เหนือมนุษย์มาก เพียงแค่ได้ยินเสียงเดิน เสียงพูด หรือเสียงตอนเราหยิบของ เขาก็จะสามารถหันปืน และยิงได้อย่างแม่นยำ เรียกได้ว่าโหดเอาการเลย ซึ่งคำว่า Huntsman แปลไทยจะมีความหมายว่านักล่าครับ โดยตามปกติแล้ว เวลาที่เหล่านักล่าจะออกหาเหยื่อ พวกมันจะใช้สัญชาตญาณในการได้ยิน ในการตามเหยื่อเหมือนกับเขาครับ ซึ่งก็มีแฟนๆเดาว่า ตัวละครนี้ที่เป็นชายตาบอดถือปืน อาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังที่มีชื่อว่า Don't Breathe นั่นเองครับ ตัวที่ สิบเอ็ด ตัวละครต่อไปจะมีชื่อว่า Peeper โดยเจ้า Peeper คือ monster ที่เกาะอยู่บนเพดาน มันจะอยู่นิ่งๆปิดตา จนกว่าผู้เล่นจะเข้ามาใกล้มัน และเมื่อลืมตาขึ้น มันจะบังคับเล็งเครื่องหมายไปยังตัวของผู้เล่น และถ้าเกิดเราจ้องตากับมัน สาม วินาที จะสร้างความเสียหาย สอง damage ต่อวิ จนกว่าการสบตาจะสิ้นสุดลง ส่วนวิธีต่อต้านที่ดีที่สุดก็คือ ต้องพร้อมถอยกลับและหักสายตาอย่างรวดเร็ว การกลิ้งเข้าประตูหรือใต้โต๊ะ มักได้ผลดีครับ แต่ถ้าหากมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆ ก็สามารถช่วยให้ไม่ถูกเล็งได้ เนื่องจาก Peeper สามารถเล็งเป้าได้เพียงแค่ผู้เล่นคนเดียวเท่านั้น โดยชื่อของเจ้า Peeper ก็มีความหมายที่ตรงตัวเลยนะครับ ที่แปลว่าผู้เฝ้ามองครับ ตัวที่ สิบสอง และ monster ตัวที่ สิบสอง จะมีชื่อว่า Mentalist โดยลักษณะของเขาจะมีสมองที่ใหญ่มากๆ ตาของเขาจะโบ ตัวใหญ่ และนั่งขัดสมาธิลอยไปลอยมาได้ครับ ซึ่งความสามารถของมันหากพบผู้เล่นก็จะทำการใช้พลังที่จะยกตัวผู้เล่น และสิ่งของที่อยู่ใกล้เคียงลอยขึ้นไปในอากาศ เมื่อสนามถูกเปลี่ยนเป็นสีแดงก็จะถูกโยนลงพื้น และมันสามารถทำให้ผู้เล่นเสียชีวิตได้ด้วยนะครับ ส่วนในชื่อของมันนั้นมาจากรากศัพท์ที่หมายถึงนักจิตวิทยา หรือผู้ที่มีความสามารถทางจิต ซึ่งเจ้าปีศาจตัวนี้ก็มีความสามารถในการควบคุมสิ่งของ หรือเรียกอีกอย่างว่าพลังจิตนั่นเองครับ ตัวที่ สิบสาม มาต่อกันที่ตัวที่ สิบสาม เลยดีกว่าครับ โดยเจ้านี่จะมีชื่อว่า Reaper ครับ Reaper จะเหมือนกับตุ๊กตาผ้า แต่มีหน้าตาที่น่ากลัว สวมเดรสสีชมพู และแขนของมันจะเป็นใบมีด ที่สามารถไล่ฟันเราได้ครับ มันจะเป็นศัตรูที่เคลื่อนที่ได้ช้า หูหนวก และมีสายตาที่ไม่ดี โดยส่วนมากทุกคนมักจะใช้การย่องเพื่อหลีกหนีจากมัน แต่อย่าประมาทไปนะครับ เพราะถ้ามันเกิดเห็นคุณ มันจะพุ่งเข้าหาพร้อมกับใบมีดที่แขนของมัน แถมยังสร้างความเสียหายให้แก่ผู้เล่น และสิ่งของได้อีกด้วยครับ ตัวที่ สิบสี่ ต่อไปจะเป็น monster ที่มีชื่อว่า Rope ครับ ลักษณะของเจ้าปีศาจตัวนี้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ ใส่ผ้าคลุมสีดำปิดอยู่ และมีหน้ากากสีขาวปิดเอาไว้ ซึ่งมันจะเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว แต่เงียบกริบ มันจะติดตามผู้เล่นที่ไม่ทันระวังตัว จนเข้าใกล้ และสามารถผลักให้กระเด็นได้ ถ้าผู้เล่นย่อตัวอยู่ จะทำให้โดน damage ไป ห้าสิบ แต่ถ้ายืนอยู่แล้วก็ โดนไปหนึ่งร้อย damage เลยทีเดียวครับ และข้อควรระวังอีกอย่างก็คือ เราไม่ควรจะไปมองหน้ากากของมัน เพราะจะทำให้มันโกรธและไล่จัดการเราครับ ต่อให้เราซ่อนตัว มันก็จะยังหาตัวเราเจอได้ เพราะมันสามารถจำตำแหน่งของเราได้ครับ ในส่วนของชื่อของมันมาจากลักษณะทางกายภาพ ที่เหมือนกับสวมใส่เสื้อคลุมสีดำยาว และยังเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆและดูลึกลับครับ ตัวที่ สิบห้า เรามาต่อกันที่ตัวที่ สิบห้า ที่มีชื่อว่ารูแกรดนั่นเองครับ โดยลักษณะของมันจะเป็นเด็กทารกตัวเล็กๆ ที่สามารถลอยได้ มันจะเล่ร่อนไปมาเพื่อหลอกขโมยสิ่งของของเรา ถ้าเกิดเราถูกมันเจอตัวเข้า ในขณะที่กำลังถือสิ่งของอยู่ มันก็จะมาแย่งจากมือเรา และโยนใส่เราได้ครับ แต่ถ้าเราเจอมันในตอนที่มือว่าง มันก็จะไม่ทำอะไรเราและหนีไป เออแปลกดีแฮะ เหมือนมีเป้าหมายเพื่อโยนของที่เราถือใส่เราเฉยๆ ตัวที่ สิบหก ตัวต่อไปจะเป็น monster ที่ตัวสูง มีแขนเล็กๆงอกออกมาทั้งหมด หก แขน หน้าสีขาวไม่เห็นดวงตา ซึ่งมันจะมีชื่อว่า Shadow Child ครับ ความสามารถของมันนั้น มันจะชอบหายตัว แล้วสุ่มโผล่มาในจุดต่างๆ พร้อมกับเสียงหัวเราะของเด็ก ถ้าหากเราไปจ้องตาของมัน จะทำให้หน้าจอของเรามืดลงเล็กน้อย หลังจากนั้น สองถึงสาม วิ มันก็จะทำให้เราตกใจได้ครับ แถมยังได้รับความเสียหายมาอีก สามสิบ damage แหม่ทำให้เราตกใจและยังทำให้เจ็บตัวอีก อะไรวะเนี่ย ตัวที่ สิบเจ็ด ตัวต่อไปจะมีชื่อว่า Spewer ครับ ตัวของมันสามารถบินได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเจอกับเป้าหมายของมัน และสามารถอาเจียนของเหลวสีเขียวออกมาได้ด้วย หากเพื่อนๆโดนตัวของมันแล้วล่ะก็ มันก็จะเกาะติดตัวของเรา แต่ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ แค่เปลี่ยนเสียงให้ทุ้ม และอ้วกออกมาเป็นของเหลวสีเขียว ซึ่งถ้าเกิดเราไปอ้วกใส่ศัตรู เพื่อน หรือสิ่งของ จะทำให้ได้รับความเสียหายครับ และที่น่าแปลกอีกอย่างก็คือ การอาเจียนของมันแรงพอที่จะฆ่าคลาว ภายในการอาเจียน สาม ครั้ง ทำให้มีประโยชน์มากในการต่อสู้อีกด้วยนะ แต่ก็ต้องระวังเพื่อนให้ดี ถ้าโดนเพื่อนขึ้นมาแล้วก็เจ็บแน่นอน ตัวที่ สิบแปด ไปต่อที่ตัวที่ สิบแปด กันเลยครับ โดยเจ้านี่จะมีชื่อว่า Trudge โดยเจ้า Trudge จะมีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆ แต่น่าเสียดายที่มันกลับเคลื่อนที่ได้อย่างเชื่องช้า แถมยังลากค้อนที่มีขนาดใหญ่ ทำให้มีเสียงดังมากๆ ถ้าหากมันพบผู้เล่น มันจะทุบค้อนลงพื้น และทำให้ถูกดึงเข้ามาหาตัวของมันครับ แถมยังมีพลังชีวิตที่สูงมากด้วยนะ เลยไม่แนะนำให้ต่อสู้กับมันนะครับ ตัวที่ สิบเก้า มาถึง monster ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ มันจะมีชื่อว่า Upscream โดยลักษณะของมันจะเป็นเหมือนกับมนุษย์ แต่ว่าคลานอยู่ที่พื้นครับ ตัวของมันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และมันมักจะอยู่รวมกัน สองถึงสาม ตัว ถ้าหากมันเห็นผู้เล่นแล้วก็ มันจะพุ่งเข้าใส่และส่งเสียงกรีดร้องครับ แถมยังสร้างความเสียหายได้อีกด้วย ซึ่งถ้าเราเจอมันแค่ตัวเดียว ก็สร้างความน่ารำคาญให้กับเรามากเลยใช่ไหมเลยครับ แต่ถ้าเจอมันมากกว่าหนึ่งจะทำให้เราถูกล็อก และสามารถตุยเย่ได้เลยเลยครับ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับกับปีศาจทุกตัวของเกม R.E.P.O ใน patch ปัจจุบันครับ เพื่อนๆกลัวตัวไหนกันบ้างฮะ ส่วนตัวแล้วผมกลัวเจ้าโลบที่สุดครับ คือหน้าตามันแบบว่าโคตรดุ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ